กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกคนนะคะ จ้าวันนี้ก็มาพบกับเยบหมวยอีกเช่นเคยเนาะวันนี้มาจุดธูปไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เหมือนเคยนะคะ เป็นแนวทางรัฐบาลเวียดนามฮานอย3นอยนะคะ ถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สนับสนุนให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ตัวเลขมีเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ เลข 113 เพื่อนที่ฝั่งไทยฝากจุดนะคะ เขาบอกว่าจุดเป็นแนวทางของงวดประจำวันที่ 16 รัฐบาลไทยนะคะ ส่วนเลข 783 เลขจุดของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เมื่อวานนะคะ วันของวันที่ 13 นะคะ เผื่อมันมาเป็นแนวทางให้ในแนวทางของวันที่ 14 วันนี้นะคะ ส่วนของวันที่ 14 วันนี้ ติดตามดูนะคะว่ามีตัวไหนนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านมีแต่ความสุขสมหวังคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกอย่างนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ